ไข้มาลาเรีย ไข้ป่า หรือว่าไข้จับสัน เป็นไข้ที่รุนแรงมากในสมัยโบราณเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขากลัวกันมาก ตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยมีการพูดถึงไข้ชนิดนี้น่ากลัวมาก เพราะมันทรมานนานมากแล้วก็ถึงตายนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีคนตายเพราะไข้ชนิดนี้เยอะมาก เพราะว่ารักษายาก เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยผม ไปอยู่แถวภาคเหนือนะอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน หมู่บ้าน ห้วยน้ำใสนะทางไปหมู่บ้านเลโค ก็ ต้องนั่งรถของชาวบ้านขึ้นเขาไปประมาณสัก 30-50 โล เป็นภูเขาขึ้นลงขึ้นลงบนดอยนะครับ เป็นป่าแหละ ถ้าเทียบกับบ้านผมสมัยนี้ก็เรียกว่าป่าดงดิบนะครับ ผมเคยไปอยู่ที่นั่นก่อนหน้านั้นหลายเดือนนะครับ แต่ว่าไม่ติดเชื้อไข้มาลาเรีย ตอนหลังเนี่ยผมขึ้นไปอยู่กับเพื่อนพระทั้งหมด3รูป ก็ น้ำที่นั่นเนี่ยต้องเอามาต้มก่อนถึงจะฉันได้ เพราะมันมีหินปูนใช่ไหมต้มให้หินปูนมันตกตะกอนแล้วก็ฉัน เราก็ต้มน้ำกินตลอดนะ อยู่ที่นั่นประมาณ15วันหรือ1เดือนนี่แหละ ก็เลยตัดสินใจเพราะว่าเพื่อนพระด้วยกันท่าน ฉันอาหารกะเหรี่ยงซึ่ง ฉันยาก เนื่องจากกะเหรี่ยงสมัยนั้นที่ขึ้นไปเนี่ย เขาทำอาหารแบบ คนบ้านป่านะครับ อาหารแบบกะเหรี่ยงมันจะจืดๆ แล้วก็ ปลาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขอดเกล็ดไม่ได้อะไรมันยังคาวอยู่นะครับ แล้วก็อาหารก็จืดๆไม่มีรส ไม่มีน้ำปลา นะเป็นอาหารแบบบ้านป่า ท่านก็ ฉันอาหารลำบากนะผมก็ลำบากเหมือนกันแหละ แต่ว่า ด้วยความเป็นพระก็ เหมือนกับ อ่ะกั้นใจฉันไปให้มันอิ่มอะไรเงี้ย ปรากฏว่าติด ไข้มาลาเรียนะมารู้ตัวตอนที่กลับลงมาอยู่ข้างล่าง ผมกลับมาแล้วก็ไปอยู่นนทบุรี ส่วนเพื่อนอีกรูปหนึ่งก็ไปอยู่ปาจีน ไปด้วยกัน3รูปติดไข้มาลาเรีย2รูปนะรูปที่อยู่ปาจีนก็ติด ผมก็ติดและอีกรูปหนึ่งซึ่ง ท่านไม่ติดก็แปลกเหมือนกัน พอเป็นไข้ผมก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลนนทบุรีนะครับ ปรากฏว่าเป็นไข้มาลาเรียติดเชื้อมา ผมจำไม่ได้แล้วว่าเชื้อรหัสอะไรนะครับ หลังจากได้รับเชื้อมาเนี่ยก็เป็นไข้อยู่ไม่กี่วันหรอก พอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ให้ยารักษาไข้มาลาเรีย ซึ่งเป็นยาแผนปัจจุบันนะกิน 3-4 วันก็หายเลย ก็เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งหยุดยานะ เพราะต้องกินจนกว่าเชื้อจะหมด เราก็กินไปสัก พักมันหายแล้วก็หยุดนะครับ ก็ย้ายจากนนทบุรีเนี่ยไปอยู่ที่วัดที่ ปราจีน ไปอยู่ที่นั่นได้ประมาณ7วัน เชื้อไข้ก็กำเริบขึ้นมาอีก มันค่อยๆเป็นนะ ไข้นี้เป็นอะไรที่ แปลกๆนะแล้วก็มันมีอาการประหลาด แปลกเหมือนกันคือตอนที่มันเริ่มเป็นเนี่ย ตอนที่มันเริ่มเป็นใหม่นะครับ วันแรกเนี่ยมันตัวร้อนสัก 2-3 นาทีแล้วก็หนาว 2-3 นาทีแล้วก็หาย พอวันที่2มันก็เพิ่มขึ้นจาก 2-3 เป็น 4-5 นาทีแล้วก็ ร้อนตัวร้อน 4-5 นาทีหนาว 4-5 นาทีแล้วก็หายแล้วก็วันที่3ก็เพิ่มเป็น 6-7 นาทีแล้วก็4ก็เป็น 8-9 นาที5เอา5ก็10 นาทีคือมันค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ พอผมเป็นไข้ผมก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลปราจีนแหละนะตรวจยืนยันว่าเป็นไข้มาลาเรียเขาก็ให้ยามาแต่มัน ไม่หายแปลกเหมือนกัน เราก็ตั้งใจกินยานะแต่ไข้ก็เพิ่ม เวลาขึ้นทุกวัน จนกระทั่งเนี่ยผมตัวร้อนเป็นชั่วโมงนะเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยหนาวอีกชั่วโมง2ชั่วโมงตอนหนาวเนี่ยทรมานมากเพราะว่าต้องใช้ผ้าห่มหลายผืนมากห่มให้มันอุ่นมันหนาวมาก ทรมานครับตัวก็สั่นอย่างนั้นนะ แต่พอมันหายไข้นะ มันก็กินข้าวได้กินอาหารได้ปกติมันก็มีอาการเหนื่อยเพลียอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงอะแต่มันกินอาหารได้ มันก็เลยเป็น ไข้ที่แบบ คนโบราณเขาเรียกว่าไข้ขี้เกียจนะมันไข้ไม่ทำงานแต่กินข้าวได้ครับไข้ เหมือนกับ มันดูเหมือนเป็นคนอ่อนแอที่แบบสำออยนะแต่จริงๆมันเป็นไข้มันทรมานจริงๆแต่คนไม่เป็นเนี่ยมันดูภายนอกเหมือนกับเราเป็นคนปกติ แต่เราไม่ปกตินะเราเป็นเรารู้มันจะเหนื่อยมันจะอ่อนเพลียบอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็มีการแนะนำยาหลายๆชนิดให้มาลองนะแต่มันไม่ได้ผล สุดท้ายก็เจอกับ พระอาจารย์รูปหนึ่งท่านแนะนำให้ท่านเล่าว่าท่านอยู่จันทบุรีและท่านเนี่ยป่วย เป็นไข้มาลาเรียตอนอายุ10กว่าปีเป็นอยู่หลายปีนะครับท่านก็กินยาแผนปัจจุบันในยุคนั้นอ่ะ มันไม่หาย มันก็บรรเทาแต่ไม่หายก็เป็นอยู่อย่างนั้นจนท่านแบบ ไข้จับท่านเนี่ยเป็นวันๆเลย จนกระทั่งท่านไปเจอเข้ากับหมอผี คนหนึ่งซึ่งเขาอยู่ในป่าช้าเขาเป็นชาวเขมร ท่านก็เล่าว่าท่านเป็นไข้จับสันไม่หายสักที หมอผีคนนี้ก็หัวเราะเหมือนเป็นเรื่องตลกนะเหมือนขำขันบอกว่า มันเป็นไข้ที่รักษาง่ายหายง่ายนะ ฟังดูก็ไม่น่าเชื่อนะแต่เขาบอกว่า ไอ้ไข้ชนิดนี้มันเกิดจากผีชนิดหนึ่งนะเป็นผีป่า แล้วผีชนิดนี้มันกลัวของบางอย่าง ซึ่งถ้าเรากินของบางอย่างเข้าไปเนี่ยผีมันจะหนีไปแล้วไข้ก็จะหาย ฟังคำอธิบายของเขาเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องงมงาย คือคนในแต่ละยุคเนี่ย ก็มีการตีความ ความเข้าใจธรรมชาติ ใน ภาษาและคำอธิบายที่ ต่างกันตามยุคสมัยที่เขามีการสื่อสารแบบใดแบบหนึ่ง ดังนั้นเวลาที่เราฟังคำอธิบายของเขาเนี่ยมันเป็นการตีความในยุคของเขาในสังคมของเขาในช่วงเวลาที่เขา สื่อสารกันได้แบบนั้นนะก็คือเขาเข้าใจกัน ส่วนในยุคของเราเนี่ยมันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องงมงายใช่ไหมเพราะว่านิยามที่เขาใช้เนี่ย ในยุคของเรามันอาจจะตีความเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นก็คือว่าไอ้ยาที่เขาบอกเราเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่า คือผมก็ไม่เชื่อไง แต่ ไข้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มากขึ้นมากขึ้นจนผมทนไม่ไหวผมก็เลยตัดสินใจว่า ลองเชื่อเขาหน่อยก็ไม่เสียอะไรนะครับเขาก็บอกตัวยาให้ ตัวยามี4ตัวยา แต่มันก็มีเทคนิคในการที่ จะหาตัวยาเหล่านี้ให้มาเป็นยาให้ได้ตัวยาตัวที่1นะครับ ธูปสำหรับไหว้พระสวดมนต์ที่เราไหว้พระกันนี่แหละนะครับ ธูปทั้งหมด7ก้านนะครับธูปทั้งหมด7ก้าน ธูปเนี่ย เอาธูปที่ยังไม่ได้ใช้นะ7ก้านนะครับ แล้วก็ กระเทียมที่ใช้ตำน้ำพริกกระเทียมที่ใช้ทำอาหารนี่แหละ7กลีบนะครับ แล้วก็ตะปูนะครับ7ตัว ตะปูเนี้ยต้องเป็นตะปูที่ผ่านการใช้งานมาแล้วแล้วมันเสียหายนะครับเหมือนกับเขาตอกตอกตอกไปแล้วมันคดมันงอเขาก็งัดทิ้ง นะตะปูที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเสียหายนะตะปูแบบนั้นนะใช้ได้ แล้วก็ เปลือกไม้นะครับเปลือกไม้เนี่ย ต้องเป็นเปลือกไม้ชนิดไหนก็ได้แต่ว่า ต้องเป็นเปลือกไม้ที่เรากินได้มันไม่ทำให้เราตายเพราะพิษของต้นไม้ก็คือเปลือกไม้ที่ไม่มีพิษนั่นแหละ แต่ไอ้เปลือกไม้ชนิดที่ว่าจะไปเอามาได้เนี่ย มันจะต้องมีรูปร่างดังต่อไปนี้คือมันจะต้องมีรอย ขีดข่วนรอยฟันรอยถากหรือรอยอะไรสักอย่างที่เป็นรอยขีดข่วนก็ได้ แล้วปรากฏว่ามันเกิดเป็นรูปขึ้น อย่างนี้นะครับเป็นรูปอย่างนี้ นะอย่างนี้รูปจั่วใช่ไหมแล้วก็รูปอย่างนี้สามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็รูปอย่างนี้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหม คือในสามรูปเนี่ยรูปไหนก็ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นอย่างนี้ก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ได้ นะครับไปหาเปลือกไม้ที่มันมีรูปร่างแบบนี้ที่มันมีรอยฟันรอยข่วนรอยถากหรือรอยอะไรก็ตามที่เป็นแบบนี้แต่ว่า ห้ามเราไปถากเองนะมันต้องเกิดขึ้นเองโดยบังเอิญนะเดินหาจนกว่าจะเจอที่มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เสร็จแล้วเนี่ยก็จุดธูปนะครับ ขอต่อเทวดาว่าขอให้เปลือกไม้เนี่ยเป็นยาด้วย จะเอาไปรักษาไข้มาลาเรียซึ่งกำลังเป็นอยู่ ขอให้เปลือกไม้นี้เป็นยาสามารถใช้รักษาไข้มาลาเรียนี้ให้หายได้ด้วยเถิดนะครับให้หายได้ด้วยเถิดแล้วก็ถากเอาเปลือกไม้นั้นมา เอาของทั้ง4อย่างเนี่ยใส่หม้อต้มหม้อใบใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับใส่น้ำให้เต็มหม้อเลยแล้วก็ใส่ของ4อย่างนี้ลงไปแล้วก็ต้ม ให้เดือดสุกแล้วก็กินน้ำที่กินเข้าไปก็จะจืดอาจจะมีกลิ่นกระเทียมบ้างกลิ่นธูปบ้างหรือกลิ่นตะปูบ้างแต่มันก็ไม่มี สารอะไรหรอกรอให้มันตกตะกอนก่อนนะผมก็ตอนที่ผมกินเนี่ยผมก็กลัวว่ามันจะกินเอาโลหะเข้าไปใช่ไหมผมรอให้มันตกตะกอนแล้วกินแต่น้ำใสๆ มัน ไม่รู้สึกว่าเป็นยาเลยเหมือนกินน้ำจืดๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันจะหายได้ แต่ มันหาย อย่างรวดเร็วเลยจากไข้ที่จับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยกินไปวันแรกไข้ลดลง จากที่จับ2 ชั่วโมงใช่ไหมเหลือ1 ชั่วโมง พอวันที่2ไข้ลดลงอย่างรวดเร็วกลายเป็นเหลือครึ่งชั่วโมงพอวันที่3กลายเป็นเหลือ15 นาที ประมาณนี้นะวันที่4กลายเป็นเหลือ5 นาที10 นาทีพอวันที่5กลายเป็นเหลือ 2-3 นาทีพอวันที่6กลายเป็นไข้หายแล้ว จับไข้เพียงแค่1 2 3 วิแล้วก็หายพอวันที่7ไข้หายไปเลย ไข้หายไปเลยไม่จับไข้แล้ว พอวันที่7ผมเลิกกินยาเพราะมันหายแล้วก็หายมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้น <coughs> ไม่รู้เหมือนกัน ว่า ไอ้เจ้าของ4อย่างนะมันเป็นยาได้ยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าทฤษฎีที่เขาพูดมานั้นมันจริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่จริงก็คือ ยานี้มันรักษาไข้มาลาเรียหายได้จริง ดังนั้นผมบอกตัวยานี้เอาไว้ ใน Facebook ใน YouTube เนี่ย ถ้าใครได้เจอคลิปนี้นะแล้วจำตัวยานี้ได้ช่วยเอาไปบอกต่อทุกๆคน ที่ ต้องเจอกับไข้มาลาเรียไม่ว่าที่ไหนในโลกแล้วก็เอาตัวยานี้ไปลองรักษาตัวเองดู ซึ่งถ้ามันหาย เราทุกคนก็ได้บุญ นะครับถ้ามันไม่หายก็ไม่มีใครตายเพราะยานี้แน่นอนนะครับถ้าไม่ไปหาเปลือกไม้ที่มีพิษนะคือเปลือกไม้ที่มีพิษอย่าไปเอาเอาแต่เปลือกไม้ที่มันไม่มีพิษที่มันกินได้ ตอนที่ผมหาเนี่ยผมเจอเปลือกไม้เขาเรียกว่าเปลือกคอแลนหรือเปลือก ลิ้นจี่ป่านะครับผมพิจารณาดูแล้วมันกินได้ผมก็เอามาต้มกินไม่มีพิษอะไรนะครับ อย่างเปลือกสะเดาเปลือกไม้ทั่วไปที่มันไม่มีพิษเนี่ยเปลือกส้มเปลือกส้มเงี้ยนะได้ ก็เอามาใช้นะครับ ดังนั้นมันไม่มีพิษถ้าเราเลือกของที่ไม่มีพิษเข้าไปนะครับแล้วมันก็เหมือนกินน้ำเปล่าๆจืดๆนะไม่แทบไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แต่ที่มันพิเศษก็คือมันเป็นยาวิเศษจริงๆมันหายได้จริงทั้งที่โรคนี้มันหายยากมากๆนะครับ ดังนั้นก็ ขอให้คลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็เป็นที่พึ่งของคนที่ป่วยเป็นไข้มาลาเรียได้จริง ช่วยกันแชร์ความรู้นี้ไปเรื่อยๆ อย่าให้มันจบสิ้นที่นี่ เพื่อที่มันจะคอยช่วยคนให้รอดชีวิตจากไข้มาลาเรียได้ไม่จำกัดจำนวนทั่วโลกเลยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปครับผม